เมื่อกี้ก็กล่าวทางฝ่ายเจ้าบ่าว ว่าการมานั้นสู่ขออันนี้ดำเนินการสู่ขอ ตามประเพณีของเขมรแต่พูดเป็นภาษาไทยคุณพ่ออาจจะฟังออกเนาะเป็นภาษาไทย ต่อไปผมจะตอบเป็น ฝ่ายเจ้าสาว เมื่อกี้กล่าวว่าบัวดอกนั้นยังบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่หรือไม่หนอตอนนี้ฝ่ายเจ้าสาวจะบอกว่า บัวดอกนั้นยังบริสุทธิ์อยู่ไม่มีผู้ใดมาจับจองประกาศเป็นเจ้าของอย่างใดเลย หากว่าขวานท่านดีหรือมีดพระท่านคมก็ถากถางมาทางนี้เปิดโอกาสให้หมดแล้ว คุณพ่อเป็นฝ่ายคุณพ่ออีกทีหนึ่งเมื่อเขาบอกว่า ว่างอยู่ไม่มีใครมาจับจองแล้วคุณพ่อต้องเข้ามาอีกครั้งพูดกับเขาอีกครั้งหนึ่ง วันดีนาทีงามวันดีนาทีเหมาะสมเป็นความเหมาะสมอันประเสริฐ ถ้า เกล้ากับผม ได้ถือประคองหลักการรับเอาทั้งประเพณีได้ถือประคองหลักการฉบับมาตามสัญญา มี ค่าสินสอด เงินทองมาพร้อมตามสัญญาแล้วขอคุณพ่อคุณแม่จะได้มอบให้คุณพ่อคุณแม่ ถูกต้องหรือผิดถูกอย่างไรขอให้คุณพ่อคุณแม่ทรงโปรดเมตตา ยื่นมาอีกครั้งหนึ่ง ตามประเพณีแล้วจะขอตรวจตราสิ่งของ ทั้งหมด ที่ตกลงกันไว้ คุณพ่อคุณแม่เตรียมเงิน ครับ พอเตรียมเงินค่าสินสอดมาแล้วไอ้รวยปวดอะใบซอ
พานก็ได้พาน
รับค่าสินสอดเลย